อาหาร อาหารเยอะๆ และเยอะๆ นี่คือสิ่งที่รอพวกเธออยู่ใน challenge อันใหม่ของ BaRaDa ตุนของอร่อยๆไว้เชื่อฉันเถอะว่ามันไม่เคยพอ ว้าว มี Pop It หลายอันเลย แปลกจัง ฉันว่ามันเสียแล้ว ฉันกดไม่ได้ แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ
What?
ฟีบี้ หยุดดมได้แล้ว มันกินไม่ได้สักหน่อย เธอผิดแล้ว Pop It อันนี้มันทำมาจากเยลลี่ และมันก็อร่อยมากด้วย ว้าว โชคดีจัง มันไม่เหลือแล้วอ่ะเพราะฉันกินเร็วมากเลย เธอกำลังมองอะไรอยู่ล่ะ ตาเธอแล้ว บางที Pop It ของฉันอาจจะเป็นเยลลี่ด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ มันแข็งเกินไป มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก ไว้ช็อกโกแลตของโปรดฉันเลย แถมยังมีขนมอยู่ข้างในด้วย ฉันก็อยากลองบ้าง ฝันไปเถอะฟีบี้ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก
What?
มีอา มีสีเต็มหน้าเธอเลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันลบมันออกแป๊บเดียว
Yes!
ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่ฉันกับข่าวดี ฉันสงสัยจังว่า Pop It ของฉันทำมาจากเยลลี่หรือช็อกโกแลตนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทั้งคู่ มันคือ Pop It ของจริง เจ๋ง เรามาเล่นกันเถอะโอ้ยสนุกจัง ใช่เลยมาเล่นกัน ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบ นี่เป็นข่าวดีเลย แต่ทำไมเราถึงได้คนละกระป๋องล่ะ ไม่รู้สิ แต่ฉันว่ามาลองกินกันเถอะ เป็นไงบ้างฟีบี้ ฉันไม่เข้าใจเลย มันตกลงมาใส่ตาของเธอจังๆ นั่นตลกดี ฉันไม่เห็นมีอะไรตลก ฉันว่ากระป๋องมันว่างเปล่าแล้วล่ะ ยังดีที่อย่างน้อยฉันก็ได้กินสักอัน ก็แค่นี้แหละ ตาเธอแล้ว ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าอะไรอยู่ในกระป๋องของฉัน ฉันหวังว่ามันจะเยอะกว่าของเธอนะ มาดูกัน เป็นไปไม่ได้ กระป๋องมันไม่มีตูดอะไม่มีขนมด้วย แดนนี่ ดูบนโต๊ะก่อนสิ มันอยู่นี่ไง ฉันพลาดไปได้ยังไง ฉันว่ามันมีหลายชิ้นเลย และมันดีกว่าชิ้นเดียวแน่นอน ยินดีด้วยเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันน่าจะสูดผงเครื่องปรุงเข้าไปน่ะ ฉันอยากจาม ฉันจะจาม ตอนนี้เริ่มได้ ฉันจามอีกแล้ว เธอเป่าขนมของเธอออกไปแล้ว เอาไม่นะ มีอาอย่าทำพลาดเหมือนฉันนะ เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้วิธีจัดการกับอาหาร ว้าว มันเยอะขนาดไหนกัน ไม่จบสักที ในกระป๋องมีเป็นร้อยชิ้นเลย ว้าว เธอไม่ว่านะถ้าฉันจะลอง แน่นอนสิว่า อย่าเข้าใกล้ขนมของฉัน ฉันกินด้วยตัวเองได้ เธอไม่ต้องช่วย ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอกินมันเข้าไปหมดได้ยังไง ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ดูเหมือนมีคนสำลัก ถึงเวลาช่วยมีอากันแล้ว รอแป๊บนะฉันกำลังช่วยเธอเดี๋ยวนี้ ขอบคุณมากแดนนี่ เธอนี่เพื่อนแท้เลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโค้กทำไมมันถึงพุ่งเข้าชนแบบนี้ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มีคิดแคทกี่อันกันเนี่ย ฉันว่ามันมีไม่เยอะนะ แค่10 ชิ้นเอง ไม่เลว แต่ฟีบี้มีแค่อันเดียวเองขี้แพ้ แต่ฉันเชื่อว่ามันอร่อยเหมือนกัน ระวังหน่อย ไม่เห็นต้องโยนขยะใส่ฉันเลย เอาว้าว ช็อกโกแลตเป็นชั้นๆ เยี่ยมไปเลย และฉันก็ชอบวอฟเฟิลมากๆเลย เธอทิ้งเศษมันใส่เรา โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะ ก็พวกเราจะเอาคืนที่หลัง <laughs> รอเลย แต่มีอาต้องกินช็อกโกแลตของเธอแล้ว ฉันว่านี่เป็นความคิดที่ดีเลย ว้าว เป็นวิธีที่เร็วและฉลาดมากที่เธอเอาที่ห่อออกเจ๋ง ก็พวกมันไม่มีประโยชน์ ฉันสนใจแค่ช็อกโกแลต แต่ดูเหมือนว่ากินด้วยมีดและส้อมไม่ได้ งั้นฉันจะกินโดยไม่มีพวกมันละกัน ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ โอ้ รสชาติดีจริงๆ นี่มันอร่อยเหาะไปเลย ไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้ว มันคือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกเลย มารยาทของเธอหายไปไหนนะมิอา เธอดูไม่เป็นเหมือนตัวเองเลยนะ อ๋อหล่นมาอันนึง ต้องเอามันออกไปโดยด่วน ฉันไม่อยากมีปัญหากับเธอ ถูกแล้วที่เธอกลัวแดนนี่ ใครก็ตามที่พยายามจะขโมยขนมของฉันจะต้องถูกลงโทษ แดนนี่ ตั้งสติหน่อยสิ เธอยังต้องกินช็อกโกแลตอีก100 อันนะ ฟีบี้พูดถูก เริ่มได้แล้ว จะกินแบบธรรมดาไม่ได้ เราต้องใช้วิธีพิเศษ นี่มันชุดช่างหรือเปล่า ขอบคุณ ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ เธอไม่เคยเห็นสิ่งก่อสร้างแบบนี้มาก่อนแน่ๆ มันดูมหัศจรรย์มาก ฉันต้องใช้บันไดเพื่อจะไปถึงยอด เยี่ยม มันคืออิฐก้อนสุดท้ายแล้ว และไม่ต้องขอให้ฉันลงนะ เพราะบนนี้มันเจ๋งมากเลย ถ้าเธอไม่อยากลงก็ตามใจ มันยิ่งดีกับพวกเราเลยโทษทีนะแดนนี่ แต่ตึกของเธอจะกำลังจะถล่ม ถล่มแล้ว เอาไม่นะ เธอทำมันลงไป ฉันพยายามหนักมาก มันไม่มีทางเลือก เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช็อกโกแลต และเราก็ไม่เสียใจด้วย มันคุ้มค่ามาก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินขนมเยอะๆแบบนี้อีก ฉันอยู่นี่ หวังว่าพวกเธอยังไม่ได้คิดถึงฉันนะ ฉันรู้สึกวิงเวียน ดีนะที่ฉันใส่หมวกกันน็อก เธอนี่ตลกจัง ในที่สุดฉันก็ได้เยอะที่สุดสักที หมากฝรั่ง100ห่อ แต่พวกเธอล่ะ ได้กี่อันกัน แดนนี่ได้แค่อันเดียวเอง ตลกจัง ฉันไม่คิดงั้น ฉันว่าไม่เห็นมีอะไรตลกเลย ดูสิ มันมีหมากฝรั่งหลายอันเลยในซองเดียว เยี่ยมไปเลย มีอาโทษทีฉันไม่คิดว่ามันจะโดนเธอ งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูการกินหมากฝรั่งของจริงมันเป็นยังไง มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่ทิ้งขยะไปทั่ว เธอนี่เจ้าระเบียบชะมัด เธอไม่น่าตีฉันเลย เธอทำอะไรน่ะแดนนี่ มันดูประหลาดมากเลย แต่มันสะดวกมาก แค่ไม่กี่วินาทีฉันก็เอาหมากฝรั่งเข้าปากฉันได้หมดแล้ว และตอนนี้มาดูกันว่าฉันจะเป่าลูกโป่งได้ขนาดใหญ่เท่าไหน ว้าว เธอน่าจะทำงานในละครสัตว์นะ ฉันบอกว่ามันเป็นคำชมนะ ถ้าเป็นงั้นก็ขอบคุณมีอา เก่งมาก มันเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของมีอาแล้ว ว้าว เธอเอาที่ห่อออกได้ภายในพริบตาเลย เจ๋ง มันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน แถมฉันยังดูดหมากฝรั่งเข้าปากได้ด้วยเหมือนที่ดูดฝุ่นด้วย ว้าว ลูกโป่งลูกมันเริ่มเลย ฉันว่าถึงเวลาเจาะมันแล้ว โทษทีนะมีอา แต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้นะ ไม่นะ เธอทำอะไรลงไปแดนนี่ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะเป็นเพราะหมากฝรั่งปิดตาของเธออยู่นะสิ ดูเหมือนมีอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันต้องเอามันกลับขึ้นที่เดิม มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ฉันไม่สนความผิดของเธอ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ถึงเวลาบริหารกล้ามเนื้อปาก ระวังหน่อยฟีบี้ เธอเกือบทำโต๊ะพังเนี่ย ฉันกำลังพลาดไปนะ แต่พอดีฉันกำลังรีบเอาที่ห่อออก โทษทีนะ ปากเธอเป็นยางยืดเหรอ มันเก็บอาหารได้เยอะขนาดไหนกันนะ ไม่เอานะ มันปกติมากเลยไม่ใช่เรื่องยาก ฟีบี้ เธอกำลังจะไปไหน หยุด ฉันจับเธอไว้ได้แล้ว แดนนี่ไม่มีประโยชน์แล้วลูกโป่งของเธอมันใหญ่เกินไป แต่ยังมีทางออกอยู่นะ เธอต้องยิงลูกโป่งให้แตก เป็นความคิดที่ดีเลย ฉันว่าฉันทำได้ เธอยิงพลาดอะขอฉันลองหน่อย เธอแน่ใจเหรอ ลูกโป่งฉันแตกแล้ว มันได้ผล แต่ตอนนี้เธอกำลังตกลงมา โอ้ฉันพยายามจะรับแล้วนะ เธอพลาดอีกแล้ว โทษทีฉันพยายามเต็มที่แล้ว ขอบคุณ ทวิกซ์แค่อันเดียวเองเหรอ น้อยจัง ช่างเถอะก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ได้กิน ดูเหมือนจะหิวมากๆเลยนะ นี่ระวังหน่อยสิ เธอโยนเข้าหน้าฉันจังๆเลย และฉันจะทำอีกครั้งถ้าเธอมายุ่งกับฉันอีก ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ดูนะ ฉันกลัว วางรถไฟฟ้าลงนะ ใจเย็นนะ ฉันก็แค่ต้องการตัดเจ้าสวิกส์นี่ ระวังหน่อยสิเศษผงมันปลิวว่อนเลย โอเค ฉันจะเสร็จแล้ว ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดตัดชิ้นสุดท้าย ตอนนี้การกินช็อกโกแลตก็ง่ายขึ้น เธอทำเราเลอะหมดเลย ดูสิ โอ้โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ดูสิว่าฉันทำออกมาแจ่มขนาดไหน รู้สึกเหมือนมีช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นเลย ก่อนหน้านี้มีแค่2ชิ้น แต่ตอนนี้มีเป็น10เลย เจ๋ง อ๋อ ฉันไม่อยากให้ทวิสต์หมดเลย มันเลี่ยงไม่ได้ แต่ตอนนี้ถึงเวลาฉันกินแล้ว มีหลายห่อเลย ต้องเอาห่อออกก่อน ทำดีมาก ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็กินทั้งหมดพร้อมกันได้ทีเดียว และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ อร่อยจัง ดีนะที่ฉันยังมีอีกหลายแท่งเลย ได้แล้ว แต่ทำไมเธอต้องใช้ขวดนมด้วยล่ะ โอ๊ยหัวฉัน ทำไมพวกเธอทิ้งขยะใส่ฉันอยู่นั่นแหละ โทษที แต่ฉันต้องทำนมช็อกโกแลตน่ะ ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลด้วย และฉันก็มั่นใจว่าทวิสจะอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ใช่ เข้ากันสุดๆเลย ฉันก็อยากลองบ้าง ครั้งหน้านะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับกองช็อกโกแลตนี้ ก่อนอื่นเป่าห่อออกไปก่อน ว้าว เธอทำได้ยังไงน่ะ เจ๋ง ตอนนี้ก็มาสร้างป้อมปราการกัน เพื่อที่จะสร้างมันฉันต้องใช้ที่ฉาบและซีเมนต์หวานๆ และนั่นก็คือนูเทลล่า โอ้ให้ตายมันหอมมากเลย ฉันมั่นใจว่ามันจะทำให้ทวิกซ์ติดกันได้ดี ดูสิ มันช่วยยึดทวิกซ์ให้ติดกัน เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อย เยี่ยม เป็นตึกที่สูงมากเลย แต่เราจะพลาดได้ยังไงล่ะ ทำไมตึกของฉันถึงสั่นนะ พวกเธอทำอะไรนะ มันจะถล่มแล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเธอ เอาไม่นะ เอาดูเหมือนว่าพวกเราน่าจะฟังเธอนะ ฉันจะเอาคืนพวกเธอ โทษที เราไม่ได้ตั้งใจนะ ดีนะที่ฉันใส่หมวกก็เลยไม่บาดเจ็บ ว้าวเยลลี่ลูกตาเยอะจัง ฉันคงพูดแบบเดียวกันไม่ได้ เพราะฉันมีแค่อันเดียวเอง บางคนก็ได้น้อยที่สุดอีกแล้ว หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีอะไรตลกสักหน่อย ฉันก็แค่ล้อเล่น แต่เธอไม่ควรมายุ่งกับหน้าของฉันเลย มาดูกันว่าเธอชอบเกมสยองขวัญนี้ไหม ฉันว่ามันดูสยองขวัญนิดหน่อยนะ นี่ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นตาของเธอเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว น่ากลัวใช่ไหมล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงโยนลูกตามาให้ฉัน อ๋อดูเหมือนว่าการแกล้งของฉันจะเลยเถิดไปแล้ว ช่วยฉันทีมันติดคอ ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วช็อกโกแลตบอลพวกนี้มันอร่อยจัง อีลูกตา ดีนะที่มันเป็นแค่การแกล้งเล่นฉันตกใจแทบแย่เลย แต่ก็นะนี่มันอร่อยจัง เธอต้องชอบมันแน่ๆ แย่จังที่มันหมดแล้ว งั้นก็ตายฉันแล้วสินะ หวังว่าฉันจะชอบเหมือนกัน โอ้ใช่อร่อยจังฉันชอบเยลลี่ นี่มือของพวกเธอนี่มันจานของฉันนะ ตาทั้ง100อันเป็นของฉัน ทั้งนุ่มทั้งอร่อยสุดๆเยี่ยมฉันชอบมากๆเลย เธอแบ่งฉันบ้างสิ เธอมีตั้งหลายอันนะ
No.
ใช่ให้พวกเราคนละอันก็พอ โทษทีแต่ฉันไม่เหลือแล้วสายไป ช้าไป ฉันรู้สึกแปลกๆอะ ฮะนี่มันอะไรกัน ให้ตายเกิดอะไรขึ้นบนหน้าของฉันเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอกินมากเกินไปนะ
What?
แค่อันเดียวเองเหรอ ดูสิเธอเคยเห็นมันฝรั่งทอดกรอบเป็นร้อยห่อแบบนี้ไหม ฉันว่าบางคนก็ไม่โชคดีเท่าไหร่นะ ใช่เลยฉันหยิบมันขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอกำลังคิดจะทำอะไรนะ ฉันต้องการแว่นขยายมันจะช่วยให้ฉันได้กินสักที เย้ฉันหยิบมันขึ้นมาได้แล้ว ฉันจะดื่มด่ำรสชาติของมันให้นานที่สุด ดูเหมือนว่ามันจะหมดแล้วเร็วจัง ยิ่งดีเลย ตอนนี้ก็ตาฉัน ฝาปิดแน่นจังเลย ฉันเปิดมันไม่ได้อะ เร็วเข้าเปิดสิ ดูเหมือนว่าใครสักคนต้องทนหิว แต่ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฉันจะเปิดมันให้ได้ ดูสิฉันทำได้ เธอโยนมันขึ้นไปเพื่อ โชว์ให้พวกเธอดูว่าฉันทำอะไรได้ ว้าวปรบมือเลยเยี่ยมมาก แน่นอนฉันเป็นปรมาจารย์ด้านการกินมันฝรั่งทอดกรอบอยู่แล้ว โอ๊ยหัวฉัน ฉันเห็นดาวเต็มไปหมดเลย เธอน่าจะฝึกฝนมากกว่านี้นะ เธอก็เป็นแบบนี้ตลอดช่างเถอะปล่อยเธอพักไปฉันจะกินขนมของฉันแล้วเราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหมแบ่งฉันด้วยสิฉันหมายถึงขนมไม่ใช่กระป๋อง โทษทีฉันไม่ได้ยินที่เธอพูดเลย อ๋อดูเหมือนจะผิดที่ผิดเวลา อร่อยจังฉันหยุดไม่ได้เลย ระวังเธอเกือบจะปาโดนฉันแล้วนะ งั้นฉันจะทนอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ยเจ็บจัง ฉันนี่โชคดีสุดๆอย่าเพิ่งด่วนสรุปไป เธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ บล็อกโคลี่ถามจริง ส่วนฉันได้เมล็ดแทนที่จะเป็นผัก แล้วฉันต้องทำยังไงกับมัน ฉันไม่รู้เลย ก็แค่ต้องกินมันมั้ง มันเหนียวเกินที่จะเคี้ยวได้อะ เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันว่าเราจะไปปลูกมัน หยุดโยนดินใส่พวกเราได้แล้ว พอได้แล้ว ฉันต้องขุดลงไปลึกๆ ไม่งั้นมันจะปลูกไม่ได้ แต่เพราะเธอตอนนี้เราเหมือนกำลังอยู่ใต้ดิน และเมล็ดพันธุ์ของฉันด้วย เธอคิดจริงๆเหรอว่ามันจะมีอะไรงอกออกมา เดี๋ยวเราก็ได้รู้ แต่ตอนนี้เธอกินผักได้แล้ว อิวเหม็นเขียวสุดๆ ฉันเกลียดผัก มันไม่มีรสชาติเลย ยังดีนะที่ฉันได้จานไม่ใหญ่มาก ฉันหวังว่าฉันจะเอาอยู่ และฉันต้องดื่มโค้กตามด่วน เร็วเข้า เอากระป๋องมาให้ฉัน ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ มันต้องการความชุ่มชื่น แล้วมันช่วยไหม ช่วยสิ มันกำลังงอกออกมา เป็นไปได้ยังไง เจ๋ง งั้นก็ลองกินสิ กินให้อร่อยนะ ก็ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่ปลูกมันตั้งแต่แรก ฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลย ไม่ชอบเลย เอาให้ตาย และหน้าเธอเลอะดินไปหมดเลย แต่ฉันทำมันสำเร็จแล้ว ตาเธอ ฉันว่า ฉันมีวิธีที่จะกินมันให้หมดแล้ว ดูสิ มีนกบินมา เชื่อไปได้ยังไง พวกโง่ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ฉันจะทำเป็นว่าฉันกินหมดแล้ว แต่จริงๆ ฉันจะโยนมันทิ้งไปต่างหาก เธอคิดว่าเธอจะหลอกฉันได้เหรอ ไม่มีทาง ฉันจะคอยรับมันไว้และเอามันกลับมาคืน ฉันกินหมดแล้ว เหลือแค่ชิ้นเดียว แล้วที่เหลือล่ะ ฉันเก็บมันไว้ให้เธอเลยนะ ไม่ต้องขอบคุณฉันก็ได้ ก็ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะล้มเหลว กินก็ได้ หยุดเบี่ยงเบนความสนใจได้แล้วกินซะ ลูกกวาดสกิตเทิลเยี่ยม ไม่ใช่ทุกคนที่ได้จานใหญ่นะ ฟังดูน่าเศร้าและใช่ ฉันได้ลูกกวาดแค่เม็ดเดียว ขี้แพ้ หัวเราะที่หลังดังกว่ายะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เธอเอาโทรศัพท์มาทำไม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ฉันจะขยายลูกกวาดของฉันนิดหน่อย ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าทำแบบนี้ได้ด้วย มันก็ยังมีลูกกวาดแค่ชิ้นเดียว แต่เป็นชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย เยี่ยม ว้าว ฉันก็คงไม่ปฏิเสธลูกกวาดนั้นเหมือนกัน ทำดีมาก ใช่ ฉันผ่าน challenge แล้ว เร็วเข้า ฉันมีวิธีดีๆเหมือนกัน ฉันจะรับลูกกวาดด้วยปากของฉัน ว้ายพลาด ช่างมันเถอะ ฉันยังไม่ยอมแพ้ และฉันมีแผนที่ดีกว่านั้น หยุดได้แล้ว พวกนี้เป็นลูกกวาดของฉันนะ ฉันจะกินคนเดียว จะเริ่มด้วยสีอะไรดีนะ มันมีเยอะแยะไปหมดเลย กินอันนี้หรืออันนี้ดี ฮะ นึกออกแล้ว นั่นคืออะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย แต่เธอต้องมีแผนอะไรสักอย่างแน่ๆ นี่มันคือการจับฉลาก และมันจะบอกฉันว่าต้องเลือกอะไร มันมีลูกกวาดสีส้มอยู่ข้างใน หมายความว่าอย่างไงนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องเลือกสีไหน ฉันจะเลือกสีส้ม แล้วรสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอชอบไหม สุดๆ ตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้ว ฉันจะกินให้หมดทุกสีเลย งั้นฉันก็ขอจับฉลากด้วยสิ ว้าว ดูสิมันมีอะไร ว้าว เธอได้รางวัลใหญ่เลย ฉันฝันถึงลูกกวาดใหญ่ๆแบบนี้มาตลอด และในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง อร่อยมาก ดูสิ แถมยังมีลูกกวาดข้างในด้วย มาแบ่งกันไหม
Please.
เป็นความคิดที่ดี เอาสิ กินเลย ขอบคุณนะ อร่อย จำไว้นะ ถ้าพวกเธอมีอะไรอร่อยๆ อย่าลืมแบ่งมันกับเพื่อนๆของเธอ เพราะครั้งหน้าเพื่อนๆของเธอจะได้แบ่งขนมกับเธอด้วยไง